โอเค มาดูในส่วนของตัว โครงสร้างที่มันสูงสูงเนาะสูงสูงก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของ ความเสี่ยงในเรื่องของฟ้าผ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งต้องพิจารณาในเรื่องของการป้องกันด้วยครับ แน่นอน ไม่ได้บอกว่า ต่ำๆแล้วไม่เสี่ยงครับ เรื่องของฟ้าผ่า มันก็อาจจะ ไม่เสมอไป อย่างเช่น อัศจรรย์ ในสนามฟุตบอลฟ้าไม่ผ่าแต่ไปผ่านักฟุตบอลกลางสนามอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องพวกนี้มันอาจจะ พิจารณา ป้องกัน จะมีการป้องกันหรือไม่ป้องกันอะไรต่างๆเนี่ยก็มาพิจารณาเรื่องของความเสี่ยงความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ว่าจะเกิดความ รุนแรง หรือความเสียหายเป็นวงกว้างขนาดไหน อันนี้ต้องมาพิจารณาในเรื่องของ ระดับความรุนแรงนะถ้าคิดว่ารุนแรงแล้วความเสี่ยงมันควรจะต้องจัดการก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันแล้วล่ะครับ อ่ะมาดูในส่วนของ ส่วนที่มันเป็น สิ่งของที่มันสูงใหญ่ แล้วมัน มีการ movement ด้วยเคลื่อนไหวด้วย ยกตัวอย่าง เครื่องบินหางเครื่องบินก็จะโผล่ขึ้นไปที่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะมีเคสที่ฟ้าผ่าเครื่องบินแล้วก็มาลงทั้ง ผ่าที่หางลงที่หัว ตรงล้อข้างหัวด้านหัวของเครื่องบินน่ะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามเกิดฝนฟ้าคะนอง ฟ้าแรงอะไรต่างๆเปี้ยงป้องเปี้ยงป้องอาจจะหยุดกิจกรรมณตรงนั้น แล้วก็ดูอย่างตัวเนี้ยก็จะมีส่วนที่ต่อลงดินอยู่แล้วส่วนที่ใกล้กับดินตรงเนี้ย หรือส่วนอื่นก็ได้ที่มันต่อเนื่องลงดินอ่ะ เอาไปต่อเข้ากับตัวหลักดินเนาะ เพื่อจะจัดการประจุฟ้าผ่าเวลาถ้ามันเกิดฟ้าผ่าจริงๆก็อาจจะหยุดการทำงานช่วงนั้น ไว้ก่อนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของตัวการจัดการในเรื่องของการป้องกันฟ้าผ่า ลดอันตรายจาก ฟ้าผ่าต่างๆ ไม่งั้นถ้าเรียกลงมาตรงพื้นดินก็กระจายไปทั่ว อันนี้ก็คือ มันไร้การควบคุม โอเค อันนี้ในส่วนของตัวป้องกันฟ้าผ่าส่วนที่สูง แล้วก็มีการ movement เคลื่อนที่